รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมระบายสี ในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง เด็กหญิงมนทการรักเร่ รักไร่
<laughs>
ไปเลยค่ะ
เป็นไงครับ มีอะไรไหมครับ
รางวัลชนะเลิศ ใน ระดับชั้นอนุบาลสองเด็กหญิงกัญญาณัฐเอสันเทีย
เด็กหญิงกัญญาณัฐ
หนูมาเลย รางวัลชนะเลิศกิจกรรมระบายสีชั้นป หนึ่ง ได้แก่เด็กหญิงณัฐนิชาชาสมบัติ อ่าตบมือได้ลูก รางวัลชนะเลิศในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองเด็กหญิงนาริสาบุญเกิน รางวัลชนะเลิศในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเด็กหญิงจินจุธาสิทธิพรหม รางวัลชนะเลิศกิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เด็กหญิงณัฐธิดากองทอง รางวัลชนะเลิศ ระบายสีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กชายสิทธิพงษ์ไพฑูรย์ รางวัลชนะเลิศระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงชุติการตังกิตติวัน ต่อไปเป็นผลการแข่งขันประกวดกิจกรรมคัดลายมือนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กหญิงพัชรินทร์สูงขุนทศ รางวัลชนะเลิศในระดับชั้น